ความชั่วได้เห็นโทษของการกระทำ จึงตั้งอยู่ในฐานะความไม่ประมาท เพราะความประมาทนี่เป็นทางแห่งความตาย ความตายไม่ใช่ว่าหมดลมหายใจเรียกว่าความตาย ความตายนี่หมายความว่า ใครก็ตามปล่อยชีวิต ให้ผ่านไปโดยที่เราไม่ได้สร้างคุณงามความดี ไม่ยินดีในการจำแนกแจกทาน ไม่ขวนขวายในการที่จะรักษาศีล ไม่ยินดีที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม เขาสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการเที่ยวการกินการดื่ม ชีวิตของเขานั้นหามีความสุขไม่ ชีวิตของเขาได้เป็นโมฆะชีวิตคือสูญเปล่า ชีวิตของเขาชื่อว่าเป็นโมฆะ แม้ร่างกายจะแก่งอม เขาก็ชื่อว่าแก่เปล่า